สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูปิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปิ่นจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ และโครงการที่ครูปิ่นจะสอนเด็กๆ คือ โครงการฝนหลวงค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าโครงการฝนหลวงคืออะไร ถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันได้เลยค่ะ
สายฝนจากฟากฟ้าไหลสู่ปวงประชาด้วยพระเมตตา พระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทย เมื่อปี 2498 ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินไป 15 จังหวัดของภาคอีสาน ทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรง ขาดน้ำในการดำรงชีวิตและทำการเกษตร ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่ง จนมีพระราชดำรัสว่า
เงยหน้าดูท้องฟ้า มีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี่ลงมาให้ได้ เคยได้ยินเรื่องการทำฝน
นับเป็นจุดเริ่มต้นของฝนหลวง และเป็นจุดสิ้นสุดความทุกข์ของชาวไร่ชาวนา อันเกิดจากน้ำพระราชหฤทัย โครงการฝนหลวงใช้หลักการ คือ ดัดแปลงสภาพอากาศ เลียนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝน เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตก อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิช มี 3 ขั้นตอน 1. ก่อกวน คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมาก 2. เลี้ยงให้อ้วน คือเพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้น 3. โจมตี คือเมื่อเมฆลอยเหนือพื้นที่เป้าหมาย เครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรีย เพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของฝนเทียมนั้น นอกจากช่วยในเรื่องการเกษตรและอุปโภคบริโภคแล้ว ยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ รวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วย โครงการตามพระราชดำริฝนหลวง เป็นที่ประจักษ์สายตาชาวโลก และได้รับการจดสิทธิบัตรในเวลาต่อมา ฝนหลวงเสมือนพรจากฟ้าที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานผ่านเม็ดฝนอันฉ่ำเย็น เป็นการดับทุกข์คลายร้อนพสกไทย นานหลายทศวรรษ ความฉ่ำเย็นจากฝนหลวง แผ่ปกทั่วแผ่นดิน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์
แต่เหล่าไม้ยิ่ง กลับงาม
เด็กๆเห็นไหมคะว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อคนไทยเป็นอย่างมาก ทำให้ประชาชนชาวไทยไม่ประสบปัญหาภัยแล้ง และมีน้ำไว้ใช้ตลอดปีเลยค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าน้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเราอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะใช้น้ำในการดื่มกิน ใช้ในการเพาะปลูก น้ำมีความสำคัญในการทำกิจกรรมต่างๆ เป็นอย่างยิ่งค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะช่วยกันประหยัดน้ำนะคะ เราจะได้มีน้ำไว้ใช้ตลอดปีและตลอดไปเลยค่ะ และวันนี้ครูปิ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ